สวัสดีค่ะ วันนี้ KruEve Present จะมาแนะนำบ้านต้นข้าวนะคะ วิลล่าค่ะ ที่จังหวัดกระบี่นะคะ มีที่พักเหมาะสำหรับคนที่จะไปสังสรรค์ปาร์ตี้จำนวน 10 กว่าคนนะคะ พื้นที่ของวิลล่าบ้านต้นข้าวนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 2 ไร่นะคะ ก็จะมีบริเวณสระน้ำบริเวณอาคารข้างหน้านะคะ ก็จะมีโต๊ะสนุกนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งสำหรับส่วนต่างๆของวิลล่านี้นะคะ ให้พักผ่อนหย่อนใจเยอะมากเลยค่ะ จะมีห้องนอนอยู่ 2 ชั้นนะคะ ชั้นบนมี 2 ห้องนอน แต่ห้องแรกมีเตียงนอน 4 เตียงนะคะ ห้องที่ 2 ก็จะมีอยู่ 2-3 เตียงนะคะ ห้องข้างล่างมีอยู่ 1 เตียงนะคะ พื้นที่กว้างมาก บริเวณข้างล่างก็จะมีเล้าที่ทำอาหารนะคะ ไว้สำหรับรับประทานกัน มีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารนะคะสำหรับ 10 ที่นั่งนะคะ หรือจะนั่งบนเก้าอี้บาร์ก็ได้นะคะ และบริเวณรอบๆมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ ให้นั่งชิลให้นั่งเล่นโทรศัพท์ หรือนั่งพูดคุยกับเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ ตามสบายเลยนะคะ KruEve Present นะคะ ขอแนะนำนะคะ บ้านต้นข้าววิลล่านะคะ ในการท่องเที่ยวในเมืองไทยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ